หนังสือเสียง Home with God กลับบ้านกับพระเจ้า ผลงานของ นีล โดนัล วอลส์ ผู้เขียนสนทนากับพระเจ้า บทที่ 18 มันคือความตั้งใจในการเข้าใจตัวเองอย่างเต็มที่ ผ่านทางประสบการณ์ ไม่ใช่การรู้เพียงแค่ส่วนเดียว ขอผมถามตรงๆได้ไหมครับ เป็นเรื่องพิเศษในชีวิตหลังความตาย โอเค หากเรามีแก่นสารอันเป็นนิรันดร์เคลื่อนจากภาวะเอกฐานหรือ singularity ที่เรียกว่าที่ว่างและกาลเวลา ในวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุดของตัวเอง ผ่านตัวเอง แล้วเราจะมีประสบการณ์ของชีวิตอันเป็นอมตะกับท่าน กับพระเจ้าตามที่ท่านได้สัญญาเอาไว้ตอนไหนกันล่ะครับ เป็นคำถามที่ดี แล้วคำตอบก็คือ วัฏจักรที่ดำเนินเนื่องไปด้วยตัวตน ตามที่เธอสาธยายไว้ เป็นชีวิตอมตะกับฉัน เช่นที่เคยถูกบอกนั่นแหละ เธอกำลังมีประสบการณ์ชีวิตอมตะกับพระเจ้าอยู่แล้วในตอนนี้ อ้าว งั้นบทบาทของความตายคืออะไรกันล่ะครับ นี่ท่านกำลังบอกว่าที่นี่คือสวงสวรรค์ นี่คือวัฏจักรที่ไม่มีวันจบที่ดีที่สุดได้แค่นี้เองหรือครับ นี่เราจะได้มีประสบการณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวกับที่ท่านเคยบอกไว้เป๊ะๆกันบ้างหรือเปล่า แล้วอะไรกันล่ะ คือห้วงเวลาของความสุขอันแสนพิสุทธิ์ที่จะได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญ เมื่อแต่ละจิตวิญญาณได้กลับมาหลอมรวมกันอีกครั้ง ก่อนการสนทนานี้จะสิ้นสุด ในตอนนั้นมันจะได้รับการอธิบายแด่เธอ ความกระหายของเธอก็จะดับไป สำหรับอีกคำถามหนึ่ง การเคลื่อนที่ไปของปัจเจกผ่านภาวะเอกฐานนั้นไม่มีวันสิ้นสุด แต่จะดำเนินไปแบบวัฏจักรตามที่อธิบายนั่นแหละ วัฏจักรเกิดขึ้นตามลำดับ เพราะวัฏจักรก็เป็นลำดับด้วยคำนิยามของมันเองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ แต่วัฏจักรก็ยังเกิดขึ้นพร้อมกันอีกด้วย ถูกแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน แม้จะดูเหมือนเป็นไปตามลำดับ เธอใช้สิ่งที่เรียกขานว่าความตายเป็นสื่อกลางในการเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบในลำดับขั้นตอน และเติมเต็มตัวเองระหว่างนั้น ความตายคือการยกระดับของพลังงานที่สร้างการกระเพื่อมในอัตราและความถี่มหาศาลในการสั่นสะเทือนของสิ่งมีชีวิตที่ขับเคลื่อนเธอไปมาระหว่างสิ่งที่เธอเรียกว่าชีวิตที่มีรูปกายและชีวิตที่มีเพียงจิตวิญญาณ ความตายไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการที่จะทำให้เธอเคลื่อนไปมาระหว่างที่ว่างและกาลเวลาและประสบการณ์ของตัวตนในระดับที่ต่างกันหรอกนะ ความตายไม่จำเป็นเหรอครับ ไม่ใช่ในแบบที่เธอนิยามว่าเป็นความตาย เหมือนการหลุดออกจากกรง เธออาจมีประสบการณ์อันเต็มเปี่ยมของตัวตนทางจิตวิญญาณ ระหว่างที่อยู่ในรูปกายของมนุษย์เลยก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องออกจากร่างกาย เพื่อที่จะมีประสบการณ์เหล่านั้น และเธออาจมีประสบการณ์ที่เต็มเปี่ยม ขณะที่กำลังอยู่บนเส้นทางของมิติทางจิตวิญญาณเลยก็ได้ ผมพาร่างกายไปในมิติทางจิตวิญญาณได้เหรอครับ ได้สิ งั้นทำไมเราไม่ทำแบบนั้นไปตลอดล่ะครับ ทำไมเราต้องตายกันด้วย การใช้รูปกายเพียงแค่หนึ่งเดียวไปจนนิจนิรันดร์จะไม่เสริมวัตถุประสงค์ของการเป็นนิรันดร์ด้วยตัวเองหรอกนะ ไม่เหรอครับ ไม่ ทำไมล่ะครับ เพราะวัตถุประสงค์ของความเป็นนิรันดร์คือการมอบสนามพลังที่ไร้กาลเวลาโดยการนำเสนอโอกาสในประสบการณ์ที่ไร้ขีดจำกัด และการแสดงออกอันหลากหลายของคนที่เธอเป็นอยู่ เธอไม่ได้ปลูกเพียงแค่ดอกไม้ในสวนตามความงดงามที่ดอกไม้เป็น แต่สง่างามด้วยกลิ่นหอม ผ่านการแสดงออกอันหลากหลายของการสร้างสรรค์ สิ่งที่เรียกว่าดอกไม้ให้มันผลิบานอย่างเต็มที่ มันคือเจตนารมณ์ของเธอที่จะรู้จักตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่ใช่ในแบบเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ผ่านการมีประสบการณ์ของการเคลื่อนชีวิตต่อๆไป การใช้รูปกายเพียงแค่หนึ่งเดียวตลอดชีวิตนิรันดร์นั้นไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ อย่าได้กังวลไปเลย การเปลี่ยนรูปกายไม่จำเป็นต้องเกิดจากประสบการณ์ของความสูญเสียเสมอไป เธออาจกลับมาสู่รูปกายใดๆในห้วงเวลาใดๆก็ได้ตามที่เธอต้องการ ผมสามารถกลับมาเป็นคนเดิมที่เคยเป็นมาก่อนได้เหรอครับ ใช่ และเธอทำเป็นประจำซะด้วย เพื่อที่จะได้รับการแสดงออกถึงตัวเธอในหนทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม เรื่องเหล่านี้ได้ถูกอธิบายไว้ในบางศาสนาดั้งเดิมของเธอ เป็นการกลับมาครั้งที่สองของพระคริสต์แม้ว่าพวกเธอทั้งหลายจะจินตนาการว่านี่คงจะเกิดขึ้นได้กับคนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ที่จริงแล้วพวกเธอทุกคนอาจมีประสบการณ์ดั่งเช่นพระคริสต์และที่จริงแล้วพวกเธอทุกคนมีแนวโน้มในการทำสิ่งนั้นได้ตลอดเวลา เธออาจยอมรับความเป็นลูกได้ตลอดเวลา และเธอจะทำในตอนที่ได้ตระหนักว่าตัวเองคือใคร เธอจะมีดอกไม้ในสวนแห่งชีวิตนี้อย่างเต็มที่ นี่คือสวนแห่งสวรรค์ที่เคยถูกจารึกไว้ในคัมภีร์ของเธอ ดังนั้นเธอจึงเคลื่อนผ่านวัฏจักรแห่งชีวิต วัฏจักรนี้จะเกิดขึ้นพร้อมกันหลายคน และประกอบกันเป็นภาวะเอกฐาน ซึ่งคือจิตวิญญาณเพียงหนึ่งเดียว เธออาจเคลื่อนผ่านพื้นที่และกาลเวลาในหลากหลายพื้นที่ และตามที่ฉันพูดไว้ก่อนหน้า เธอก็อาจเคลื่อนผ่านพื้นที่แบบเดียวกัน ผ่านอุโมงค์กาลเวลาที่มากกว่าแค่ครั้งเดียว ใช่ครับ และท่านทำผมหัวหมุนไปเลยในตอนที่พูดครั้งก่อน และครั้งนี้ก็หัวหมุนอีกรอบ โอเค ฉันคิดว่า ถ้อยคำอาจทำให้เราหลงทางได้ งั้นลองดูว่า ภาพทางจิตจะช่วยให้เธอเข้าใจหลักการที่เรากำลังพูดถึงได้ไหม ฉันจะสร้างการเปรียบเปรยที่เธออาจนำไปใช้ได้จนตลอดชีวิต มันสำคัญที่จะเข้าใจว่านี่ไม่ใช่ความจริงตามตัวอักษรแบบเป๊ะๆ มันคือการเปรียบเปรย มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริงๆ มันคือการเปรียบเปรย คำเปรียบเปรยจะมีประโยชน์มากเมื่อสิ่งที่เป็นไปไม่สามารถอธิบายได้อย่างง่ายดายด้วยคำพูดที่เธอจะเข้าใจได้ และเมื่อไม่มีถ้อยคำที่สามารถนำมาใช้ทดแทนได้ คำเปรียบเปรยก็เหมือนคำอุปมาที่สามารถช่วยเธอเข้าใจสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ นี่เป็นสาเหตุที่ครูผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนล้วนใช้มัน งั้นเราก็เรียกสิ่งนี้ว่าเป็นคำเปรียบเปรยมหัศจรรย์ ดีล่ะ โอเค ถ้าเช่นนั้น เนื้อหาของบทนี้ก็มีเพียงแค่สั้นๆเท่านี้นะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามว่าพระเจ้ากำลังจะอธิบายโดยใช้คำเปรียบเปรยอะไร แล้วพบเนื้อหาในตอนต่อไปของ Home with God ได้เร็วๆนี้นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ